ตั้งแต่เช้าจนเย็น ท่านประธานก็ศรัทธาแรงเหลือเกินท่านดร.วิเชียรเตชะไพบูลย์นั่งอยู่ตลอดพิธี ในช่วงนี้ได้เชิญท่านประธานประเคนไทยธรรมแก่เจ้าพระคุณรองเจ้าคณะใหญ่อนัมนิกายประธานสงฆ์ และเชิญคณะกรรมการทั้งหลายนับตั้งแต่ท่านประธานสร้างพระนะ ท่านวิเชียร เตชะไพบูลย์ด็อกเตอร์นะครับท่านวิชิตชินวงศ์วรกุลท่านจารุรัตน์นี่เป็นประธานคณะกรรมการสร้างพระ ท่านวิรุณเตชะไพบูลย์เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการคนนี้ไม่ธรรมดาเห็นผมปั๊บรู้เลยว่านี่ นะของหลวงพ่อศรีนวลนะ ของหลวงพ่อศรีนวลศิษย์ของท่านอาจารย์เตี่ยหลวงชุมพรนะเป็นลูกศิษย์อาจารย์เดียวกัน ครับเรียนเชิญคณะกรรมการถวายไทยธรรม ครับเรียนเชิญท่านประธานใหญ่ครับท่านดร.วิเชียรเตชะไพบูลย์ประธานกรรมการ ผู้เป็นยอดกตัญญูนอนกิจนะซึ่ง เป็นพระประจำปอเต็กตึงนะ ในร่มบารมีของหลวงพ่อสมเด็จ